สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Spire Horizon กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับ ผมจะไปตีบอส Horizon กันนั่นเองนะทุกคนที่มันเป็นอ่าเหมือนกับยมทูตแต่ทุกคนที่เราไปสู้แล้วสู้ไม่ไหวนะครับไอเลเวลหกสิบห้านะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสู้กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสู้เนี่ยผมได้ไปนอกรอบมานะครับ ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่เลเวลสามสิบแล้วนะครับผม แล้วก็ผมได้ craft ชุดนี้มาด้วยทุกคน นี่เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ผมได้ craft ชุดนี้มานะครับ เป็นเซต Demon Hunter นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ นี่เลยทุกคน โอ้โห เป็นไง อย่างเท่ โอ้โห เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ผมได้ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ได้เป็นอาวุธปืนระดับ Legendary มาด้วยทุกคน โห โคตรดีเลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าทั้งชุดเกราะแล้วก็อาวุธของผมเนี่ย พร้อมที่จะไปสู้กับเจ้าบอสกิมแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็ว่าจะขายพวกอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงิน แล้วก็จะไปอ่าซื้อยานะครับผม ประมาณนั้นเลยนะ ก่อนอื่นเลยผมก็จะขายพวกอาวุธก่อนนะทุกคน เพราะว่าอาวุธระดับแบบไอ้พวก common อะไรพวกนี้เราจะไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็พวกชุดเกราะด้วยนะครับ ชุดเกราะพวกนี้ก็ขายทิ้งไปก็ได้นะครับ ในบางอันเนาะ นี่เลยผมจะขายไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนพวกกีตาร์นี่ไม่ขายอยู่แล้วนะกีตาร์เนี่ย <laughs> กีตาร์ของดีนะทุกคน ส่วนพวกเอ่อของ uncommon เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม เก็บไว้ก่อน อาวุธผมก็จะมีประมาณนี้เนาะ ยังได้ไม่เยอะเลยนะครับ ก็ฟลุกได้ปืน Legendary มานะ โคตรโชคดีเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะซื้อของกันแล้วนะ จะซื้อเป็นน้ำยาก่อนเลยนะครับ โอ้โห ซื้อกี่อันดีเนี่ยทุกคน ซื้อสัก อ่า ยี่สิบแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณยี่สิบ สามพันเลยนะทุกคน ซื้อมา แล้วก็ซื้อเป็นยาอันนี้ด้วยแล้วกันนะ เอามาสักสิบขวด นี่ สิบขวด สามพันเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ตังค์หมดแล้วครับ เหลือเจ็ดร้อย <laughs> น่าจะพอก่อนนะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เอาเลือดเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาตีบอสเลือดลดก็กดได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องบินก่อนนะครับ ไป บินขึ้นไปข้างบนก่อนเลย ชืบ แล้วก็ดูซิว่าหอคอยอยู่ตรงไหน หอคอยอยู่ตรงนู้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน มันอาจจะไกลมากๆเลยเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปถึงหอคอยเลยแล้วกันนะครับผม เอาละทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเนาะ เดี๋ยวเราลงพื้นเลยแล้วกันนะครับ ชืบ นี่ลงมาแล้ว เอาล่ะทุกคน เตรียมตัว <laughs> หลังจากที่เราไปทักทายกับมันนะครับ เมื่อ part ก่อนหน้านู้นเนาะ ก็วิ่งกลับมาหัวซุกหัวซุนเลยนะครับ เลเวลหกสิบห้านะทุกคน กริมริปเปอร์นะครับ มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวขอ mark จุดตายไว้แป๊บหนึ่งนะครับ checkpoint ไว้ก่อนนะ เรียบร้อยทุกคน ไป ผมพร้อมที่จะสู้กับมันละ มา ตึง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 ยิง ยิง เอายิงไม่โดนอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ หืม ยิงก่อน เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โห ต้องใกล้ๆเลยนะครับทุกคน คืออาวุธปืนผมไม่ค่อยได้ใช้นะทุกคน หืม มา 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 นี่ นี่ ยิง โอ้โห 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 อะไรอะ อะไรไม่รู้ แต่หลบก่อน หืม นี่ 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 โอ้โห ทุกคน ผมคิดว่าอาวุธผมนี่มันไม่เหมาะว่ะ มันไม่เหมาะกับที่ผมใช้อะนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ปืนมัน legendary ก็จริงนะ แต่ว่าผมถนัดเป็นหอกมากกว่าว่ะทุกคน มา มาเลย มาเลย เปลี่ยนเป็นหอกละ เข้ามาข้างในนี่มา จะได้สู้กันง่ายๆน้อง รู้สึกว่าตัวนี้จะตีเป็นธาตุพิษนะครับ ตอนนี้พิษติดตัวผมนี่ลืมล่ำเลยนะทุกคน อันนี้ก็ต้องหลบ มา ใช้หอกนี่แหละ ดีสุดแล้ว ชึบ กระโดดหวด นี่ มา อื้อ อื้อ แลกกันไปเลยครับ ตอนนี้เอาเลือดมาเยอะนะทุกคน เอายามาเยอะ เออ ยาเลือด เออ นั่นแหละ <laughs> มา หวดก็ยังเมามัน อื้อหือ อื้อหือ ก็น่าจะอย่างนี้ไปเรื่อยนะ โอ้โห ทุกคนดูเลือดมันดิ เพิ่งลดไปนิดเดียวเองอะ โอ้โห เฮ้ย ลบ ลบ โอ้ หลบไม่ทัน เรียบร้อย โดนอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ได้เวลากินยานะครับ ชึบ ชึบ อืม กินยาไปเลยสามขวดทีเดียว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเนี่ย มาดี อือ อันนี้หลบ ชึบ แล้วก็เข้าไปหวด ชึบ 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 ก็กระโดดหวดอีกทีนึง เออ มา เวลสามสิบไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้โห โคตรท้าทายอ่ะ มันเวลหกสิบห้าทุกคน จะให้ผมไปฟาร์มต่อก็ โอ้โห ไม่ไหวแล้วอะ ฟาร์มหนักมากเลยนะครับ เฮ้ย ลบ อื้อหือ ไม่ธรรมดาตัวนี้ อือ ตอนที่ดูนะ เทคนิคการต่อสู้นะ ก็คือว่าห้ามไปอยู่ใกล้มันมากเกินไปนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันปล่อย skill เสร็จแล้วให้เราไปโจมตีได้นะ แบบนี้ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไล่อะ แสดงว่ามันล็อกพื้นที่แล้ว เราก็วิ่งวนแล้วก็เข้าไปตีมันก็ได้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วเข้าไปตีได้เลยนะ แล้วก็ถอยออกมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน เนี่ย ปล่อยมาเลยนะ มันจะไล่อะไรก็ปล่อยมันนะครับ แล้วก็ฟันมัน โอ้โห ไม่โดน โอ้โห เสียดายเลย ไม่เป็นไร พักนี้มันไล่เก่ง มามา ตอนแรกมันไม่ค่อยตามเรานะครับ แต่ว่าหลังจากครึ่งหลอดนี่รู้สึกว่าจะตามเราบ่อยมากนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เท่าที่ผมสู้อยู่เนี่ยตอนนี้ใกล้ตายนะครับ โหใช้เวลาค่อนข้างนานนะเนี่ยตั้งแต่ตีตอนเช้ายันตอนมืดเลยนะทุกคนในเกมนะครับ มา อีกนิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนก็จะชนะแล้วนะครับตอนนี้ก็ตีไปปั๊มยาไปนะครับ ต้องระวังพลังเขียวมาด้วยนะทุกคนพลังเวทมันโหดมากเลยนะครับ มันติดพิษด้วยไงประเด็นอะ มาใกล้ตายแล้วนะแกเชือกอีกนิดเดียวเอง เจอวิชาหกดาบอะเชือกเออไม่ใช่ <laughs> นี่มันหอกจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โหฟันเหมือนดาบเลยนะครับอุ้ยอุ้ยหืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยิ่งใกล้ตายดียิ่งห้ามประมาทนะครับ มามามา ให้มันฟันมาก่อนฮึบ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งใช่ไหมฉันรู้นี่ไงเออ ฟันฟันเข้าไป skill ห้ามา กระโดดหวดลงไป ยังไม่ตายเหรอ โหมันเหลือแค่กระตีเดียวเอง อีกนิดนึงเฮ้ยระวัง มาเดี๋ยวเราปิดจบด้วย skill หกนะครับ ฟันรัวๆจืดเรียบร้อยยังโอ้โหยังไม่ตายอีกก็โอ้โหถึกจังวะ อือ เฮ้ยตายแล้ว โอ้โห ของตกเพียบแต่ของเกลือทั้งนั้นเลย ให้ตายเถอะโอ้โห อุ้ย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 ตัวใหม่มาโอ้อย่าพึ่งใจเย็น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 นะใจเย็นนะโอ้โห เก็บของได้ไม่ทันเลยทุกคน เมื่อกี้เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเกลือมากๆเลยนะครับผมก็คือได้ของธรรมดานะครับแล้วก็ได้เป็นพวกเหรียญนะตอนแรกผมเข้าใจว่า คือฆ่าบอสกิมได้แล้วเนี่ยจะได้ไปต่อนะครับ สรุปก็คือ น่าจะยังไม่ได้ไปต่อนะ <laughs> ก็คือค่าค่าบอสได้แล้วก็คือมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในตอนนี้เนาะเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขากำลังอ่าทำอยู่นั่นเองเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็ทุกคนสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีมานี้นะครับผมก็พามาตีบอสกริมรีปเปอร์กันนั่นเองนะครับก็ถือว่าบอสตัวนี้สนุกมากๆเลยนะครับจะมีความท้าทายตรงที่ว่าเอ่อเลเวลเราเนี่ยต่างจากบอสเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ต้องหลบ skill ของพลังเวทด้วยนะไม่งั้นจะโดนพิษอย่างร้ายแรงเลยนะทุกคนแต่สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดจากบอสตัวนี้นะนั่นก็คือเคียวนั่นเองนะครับเคียวสวยมากทุกคนดูเคียวบอสดิตอนแรกกับผมนึกว่าฆ่าแล้วเนี่ยจะได้เคียวมาครอบครองนะทุกคนคือแบบมันสวยมากจริงๆนะครับอันนี้อยากได้มากๆเลยนะโอเคทุกคนสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ